สวัสดีครับพี่มงนะครับ ก็ข้างหลังที่เห็นรถแบ็คโฮนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียม บดอัดดินเดิมนะครับ เพื่อที่จะทำ ลงทรายนะครับ ตอนนี้บริเวณนั้นเกิดการ soft spot นะครับ ตรงนี้นะฮะ ช่างเขาก็เลยต้องให้ขุด ออกนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเหนียวเวลาบดอัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะปิ้นมันฮิปมันจะไม่แน่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาดินแห้งลงนะครับ บริเวณนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้รถอ่าพื้นดินลักษณะของดินนะครับ อ่าที่หน้างานเราเนี่ย อ่าข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นชั้นเราเรียกว่า prepare foundation ก็คือชั้นที่เราเตรียม บดอัดดินเดิมนะครับ แล้วก็ ดินเป็นสภาพค่อนข้างจะเป็นดินเหนียว นะครับ คือมีความชื้นเยอะหน่อย นะครับ เราต้องใช้รถบดตีนแกะอย่างเงี้ยนะครับล้อหนามเนี่ย บดอัดนะครับ ถ้าใช้ล้อเรียบ อย่างนี้อ่าหรือว่าล้อยางอย่างเงี้ยนะครับล้อเรียบก็ แบบคันนู้นครับเนี่ยคันเนี้ยนะฮะ อันนี้คือเป็นรถล้อเรียบนะครับล้อล้อเหล็กนั่นแหละล้อเรียบนะครับ ก็มันจะไม่แน่นนะครับ แล้วก็มันจะปิ้นแล้วถ้าน้ำมันเยอะๆนะครับ น้ำมันจะปั๊มขึ้นมานะครับ ตามวอยตามช่องว่างของดินนะครับ ซึ่งพอน้ำมันขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย พอข้างล่างมีน้ำพอรถบดบดแล้วเขย่านะครับ โมเลกุล นะครับ หรือ ช่องว่างมันชิดตัวน้ำก็จะดันขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะทำให้เกิด การ soft spot นะครับ ก็ตอนนี้ บางจุดก็แก้ไขได้ เกือบหมดแล้วครับ ก็มีอยู่นิดหน่อยตรงนี้เองนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับ ก็ เพิ่นพรุ่งนี้เราเตรียมจะลงทรายนะครับ ก็เลย วันนี้ ค่ำหน่อยนะครับ ทีมงานวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะให้ดูนะครับ ตรงนี้เรา เช็คระดับ take cross section กันหมดแล้วนะครับ นะฮะ หน้างานนะครับ พรุ่งต่อวันที่นี่เราจะลงทรายก็ประมาณ สองถึงสี่พันคิวนะครับ ต่อวันนะครับ งั้นพรุ่งนี้ก็ สิบล้อจะวิ่งเข้าทั้งวันนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดูข้างหน้าที่เราเตรียม พื้นที่ไว้รอ นะครับ ด้านโน้นรถเกรดกำลัง น่าจะเตรียมเสร็จแล้วนะครับ เตรียมทางขึ้นทางลงไว้ให้ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญในงานก่อสร้างนะครับ ถ้าเราจะเดิน หน้างานให้มันได้เร็วนะครับเราต้องจัดการจราจรนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ รถดัมนะครับ เข้าด้านหนึ่งออกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ ทำงานได้เร็วนะครับมาถึงดัมปุ๊บแล้วก็ ออกเลยมาถึงดัมปุ๊บก็ออกเลยนะครับของเรานี่การวัด ปริมาณเราใช้การชั่งน้ำหนัก นะครับ แล้วก็ convert นะครับ ตัวเลขนะครับ กันว่าโอเคทรายหนึ่งคิว หนักกี่ตันอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็ soft เยอะหน่อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ นะฮะก็เดี๋ยวเรา เดินดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังหน่อยตอนนี้ ก่อนหน้านี้เราสูบน้ำกันนานแล้วนะครับก็ สูบออกแล้วก็ตากทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ อันนี้คือด้านโน้นนะครับ ก็ พระอาทิตย์อัสดงนะครับตอนนี้ <laughs> กำลังลงนะครับกำลัง ตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ทุกวันนี้ค่ำเร็วนะครับประมาณ หกโมงนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ฉะนั้นการทำงานถ้ามันเริ่มมืดแล้วก็ จะหยุดนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อ safety นะครับ นะฮะ หน้างานตอนนี้ก็กว้างตรงนี้กว้างประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับยี่สิบสองเมตรนะครับ เป็นชั้น prepare foundation หรือว่าชั้นเราเรียกว่าชั้น ชั้นฐานแล้วกันนะครับคือล่างสุดนะครับ นะฮะงานถนนชั้นนี้สำคัญนะครับ ถ้าหากทำชั้นนี้ไม่ดีนะครับ ดินที่เราถมขึ้นไปสมมติว่าสี่ถึงหกเมตรเจ็ดเมตรอย่างเงี้ย นะครับ น้ำหนักของทรายที่เอามาถมเนี่ยนะครับก็ประมาณสองตันนะครับ พอมันสองตันขึ้นไปสมมติว่าเจ็ดเมตร น้ำหนักก็จะประมาณสิบสี่ตันนะครับน้ำหนักตัวมันเองเนี่ย ถ้าเราทำไม่ดีมันจะเกิด long term settlement นะครับเราเรียกว่า long term settlement นะครับ คือการทรุดตัวในระยะยาวนะครับ ก็ตรงข้างหลังนี่นะครับ สำหรับงานทรายถมนะครับในสเปคของเรานี่ก็คือ เราจะต้องหลังจากที่เราบดอัดเสร็จแล้วนะครับถึงชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องทิ้งไว้ให้มันเกิดการทรุดตัวนะครับ เกิด settlement นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ ก็ถ้าสมมติว่ามันทรุดลงไปเท่าไหร่ก็ พอหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเราก็ถมขึ้นมาให้มันได้ระดับเหมือนเดิมแล้วเราก็ทำงานหินคลุกขึ้นชั้นต่อไป นะครับ ตอนนี้รถเกรดก็เริ่มมานี่แล้ว ครับ นะฮะ เดี๋ยวเดินเราเดินดูหน้างานกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้รถเกรดนะครับ งานนี้เราคิดว่าเราจะใช้รถเกรดประมาณ สองสามชุดนะครับ เพื่อให้งานมัน ทันกับปริมาณทรายแล้วก็ งานประมาณ เจ็ดแสนคิวนะครับเราคิดว่าเราจะใช้ เวลาประมาณหกเดือนนะครับ เพื่อที่จะให้เสร็จก่อนหน้าฝนในช่วงเดือน มิถุนาเดือนเดือนพฤษภาเดือนมิถุนานะครับ ก็นับตั้งแต่มกรานี่แหละไปนะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู ครับ ก็เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ